แม่ครับ แม่นสอบมหาลัยติดแล้ว แม่นขอเรียนต่อได้บ่ครับ
กูคือบ่ทันได้บอกอยู่ว่าสิให้มึงเรียนต่อ มึงอย่าเห็นแก่โตได้บ่แม่นมึงก็ฮู้ว่าครอบครัวเฮาน่ะมันจนซ้ำใด
ความจริงอะแม่เฮาก็บ่ได้อยากให้มาเรียนดอก แต่เฮาอยากมาเรียนเอง
ถ้าบ่มีพ่อแม่ support แบบนี้ก็ลำบาก ตัวฮู้อยู่ตั่วว่าเรียนมหาลัยอะมันใช้เงินหลาย
แม่ลืมแล้วติว่าแม่เคยเฮ็ดอิหยังกับแม่นไว้แน่
มึงเว้าแบบเนี่ยมึงสิเนรคุณกูติ กูคลอดมึงมาน่ะด้วยความยากลำบาก มึงได้ตอบแทนกูไป
แล้วแม่ต้องตอบแทนซ้ำใดมันถึงสิพ่อ แม่ครับ แม่นสอบมหาลัยติดแล้ว แม่นขอเรียนต่อได้บ่ครับ
ไผบอกให้มึงไปสอบ กูคือบ่ทันได้บอกอยู่ว่าสิให้มึงเรียนต่อ มึงอย่าเห็นแก่โตได้บ่แม่น มึงก็ฮู้ว่าครอบครัวเฮาน่ะมันจนซ้ำใด มึงยังสิดันทุลังเรียนต่ออยู่ติ ออกมาหางานเฮ็ด หาเงินซอยกันสิดีกว่าบ่
แม่ แต่ถ้าแม่เรียนจบสูงๆอ่ะ ครอบครัวเฮาในอนาคตก็สิสำบายเด้
มึงอย่าฝัน สมัยซุมือเนี่ย คนจบปริญญาตกงานกันจนเกลือน นี่มึงได้เรียนจนจบม.6 น่ะ มันก็บุญซ้ำใดแล้ว ออกมาหางานเฮ็ดหาเงินส่งน้องเรียนสิบ่ดีกว่าบ่
บ่ครับ แม่นสิเรียน อนาคตของแม่น่ะ แม่สิเป็นคนเลือกเอง
น้อย มึงอย่ามาทำเป็นปากดีนะ น้ำหนาจังมึงเนี่ยสิเอาเงินใส่เรียนคันมึงมาขอกูอะ
ที่ผ่านมา แม่นก็แทบสิบ่เคยขอเงินแม่เลย แม่นหางานพิเศษเฮ็ดส่งเจ้าของเรียนมาตลอด แม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกว่าแม่นสิมาขอเงินแม่ แม่นสิหาทางส่งเจ้าของเรียนเอาตัวรอดเอง แต่ถ้ามือใดนะ แม่นใดดี แม่อย่ามาทวงบุญคุณกันแล้วกัน
บักลูกแน่ละคุณเอ้ย เออ มึงสิไปใส่กับไปเลย อย่ากลับมาให้กูเห็นหน้ามึงอีก กูก็อยากหูคือกันล่ะ ว่าถ้าบ่มีกูน่ะ มึงสิไปได้ไกลซ้ำใด
เหลือห้องนี้ห้องเดียว นอกนั้นเต็มเบิดแล้ว
แล้วห้องเนี่ย เดือนละเท่าใดครับ
2,500
2,500เลยติครับ
แถวนี้ราคานี่ถือว่าถูกสุดแล้ว ถ้าบ่เอาอะก็ไปหาหม้องอื่นเช่า แล้วเราบอกโตไว้เลยนะหอพักของเราอะถูกที่สุดแล้ว แล้วก็ใกล้มอพร้อม ถ้าโตบ่เอาอะเราสิได้ให้คนอื่น
เออเอาครับ เอา พอดีเลยครับ อยากได้หอพักที่อยู่ไกลมหาลัยสิได้ย่างไปเรียนได้สะดวกครับ
อืมค่าซั่นก็ตามสบายเด้อ
โอ้ย ตั้ง2,500ไผสิมีเงินจ่ายไหววะ ทั้งสิค่าเทอม ค่าอยู่ค่ากิน ปวดหัวเลย สงสัยสิหิวข้าว แสบท้อง กินน้ำไปก่อนละกัน
อ้าวโตนี่เอง บ่ไปกินข้าวติ
อ๋อบ่เป็นหยังดอกโตไปกินโลด ว่าแต่โตก็เรียนอยู่นี่ติ
อืม แม่เฮาเห็นเรียนอยู่นี่สิได้ดูแลหอพักไปพร้อม เฮากำลังสิไปโรงอาหารพอดี ไปนำกันอยู่บ่
อ๋อบ่เป็นหยังดอก พอดีเฮาบ่มีตังค์โตไปกินโลด
เอาจั่งซี้ เดี๋ยวเฮาเลี้ยงข้าวเอง ไป ไปนำกัน
บ่เป็นหยังเฮาเกรงใจอะโตไปกินเลย
บ่เป็นหยังดอกเฮาเต็มใจ ประสาข้าวกับน้ำซื่อๆบ่กี่บาทดอกมั้ง ไป
ก็ได้ เฮาขอบใจโตหลายๆเด้อ
ว่าแต่โตบ่มีเงินติดตัวอีหลีติ
เฮาก็มีอยู่นิดหน่อยอะ แต่เฮาว่าสิเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นอีหลี ส่วนกับข้าวอะเฮาว่า สิกินแค่ตอนเช้าพอ
อาหารก็เป็นสิ่งสำคัญนะ กินมื้อละคาบแบบนี้มันสิมีแฮงแลงเดะ แล้วครอบครัวโตล่ะ คือบ่ขอเงินพ่อแม่
เฮาขอพ่อกับแม่บ่ได้ดอก เพราะว่าครอบครัวของเฮาอะยากจนหลาย เฮาอยู่กับแม่ แล้วก็พ่อเลี้ยง แล้วก็แถมมีน้องอีกสองคน การที่เฮามาเรียนมหาลัยเนี่ย ความจริงอะแม่เฮาก็บ่ได้อยากให้มาเรียนดอก แต่เฮาอยากมาเรียนเอง เฮาก็เลยต้องดิ้นรนสู้ชีวิตจั่งซี้ล่ะ
ถ้าบ่มีพ่อแม่ support แบบนี้ก็ลำบาก โตรู้อยู่ตั่วว่าเรียนมหาลัยอะมันใช้เงินหลาย
เฮารู้อยู่ แต่เฮาอยากสู้ถึงที่สุดอะ ถ้าเฮาบ่ได้เรียนสูงๆนะ ครอบครัวของเฮาก็คง สิยากจนตลอดชีวิตอะ เออ ว่าแต่โตพอสิมีงานพิเศษให้เฮาเฮ็ดบ่ คือเฮาอยากหางานพิเศษเฮ็ดอะ
อืม ก็พอสิมีอยู่ เอาจั่งซี้ เดี๋ยวเราสิพาโตอะไปสมัครเป็นลูกมือร้านเสริมสวยของเจ้คนหนึ่งที่เรารู้จัก จั่งคุยกันง่าย
ดีเลย เฮาขอบใจตัวหลายๆเด้อ
ไปกินข้าว
นี่รีดจั่งซี้เด้อนี่ เวลารีดก็รีดลงมาแบบนี้เด้อ แม่นเข้าใจแล้วแม่นบ่ที่เจ้สอนนั่น
เข้าใจครับเจ้
เออนี่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แต่ว่าต้องระวังระวังแน่เด้อเพราะว่าเดี๋ยวผมลูกค้าน่ะจะไหม้
ได้ครับเจ้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ คือมีกลิ่นใหม่ๆแบบนี้วะ ผมใหม่ สรุปเหตุเป็นบ่เนี่ย คือเหตุผมลูกค้าใหม่จังสิ
เกิดอีหยังขึ้นคะลูกค้า
เจ เบิ่งดูนี่ พนักงานใหม่เจอะเหตุผมหนูใหม่ หนูบ่ยอมเด้อ ว่าหนูจะไว้ยาวได้ขนาดนี้อะจังไหนหนูก็บ่ยอมชดใช้ค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยใจเย็นๆก่อนเด้อค่ะ บักแมน มึงเหตุงานภาษาอหย่างของมึงนี่ กูนั่นอุตส่าห์ให้โอกาส มึงน่ะสิไปใส่กับไปเลยเด้อ
ขอโทษครับเจ้
ซอยเปลี่ยนจากคำขอโทษน่ะ ไปหาเงินมาสดใส่ค่าเสียหายลูกค้าสิว่าดีก็บอก ไป โอ้ยไปออกไปจากตรงนี้
ฮัลโหลครับแม่
มึงโทรมาหยังบักแมน
แม่ แม่ขอเงินแหน่ได้บ่ แม่เบิดหนทางแล้วอีหลีแม่
<laughs> สมน้ำหน้ามึงคือว่ามึงน่ะสิเอาโตรอดได้
แม่ แม่มีเรื่องต้องใช้เงินอีหลีเด้อแม่
กูบ่มีให้มึงดอก รำคาญอย่าโทรมาอีกเด้อ
แม่น เป็นจั่งใดแหน่
เนาะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี เขาเรียกค่าเสียหาย1,500เฮาสิหาเงินแต่ไสมาใช้อะ
ใจเย็นเด้อทุกปัญหามีทางออก
เฮา ขอโทษโตอีหลีเด้อ ที่เฮ็ดให้ถูกด่าไปนำ เพราะเฮาประมาทเองแท้ๆ
เออ บ่เป็นหยังดอก มันเป็นอุบัติเหตุ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้น
เฮาเพิ่งรู้ ว่าการใช้ชีวิตคนเดียวโดยที่บ่มีพ่อกับแม่ มันสิยากลำบากขนาดนี้ แค่เริ่มต้น มันก็หนักขนาดนี้แล้ว เฮาแทบสิมองบ่เห็นทางเอาตัวรอดได้เลย
เอานะ อย่างน้อยอะโตยังมีเฮาถ้าบ่มีอุปสรรคอะความสำเร็จมันสิมีความหมายได้จั่งใด คนที่สิไปถึงฝันได้อะ ก็คือคนที่บ่ยอมแพ้เท่านั้น เฮาเป็นกำลังใจให้โตเด้อ
เฮาขอบใจโตหลายๆเด้อ
อืม เรื่องค่าเสียหายอะเดี๋ยวเฮาซอยจ่ายเอง บ่ต้องคิดมากเด้อ ส่วนเรื่องงานพิเศษก็ เดี๋ยวเฮาซอยหาให้ใหม่
โตคือดีกับเฮาคักแท้
เฮารู้โตนโต ชีวิตโคตรน่าสงสารเลย พึ่งพาไผก็บ่ได้ ถ้ามีหยังให้เฮาซอยก็บอกเด้อ เฮาเต็มใจ
ยังจำคำสอนตอนสุดท้ายนิทานที่เคยย้ำเรื่องราวให้เราได้จำใส่ใจ
แม่น เฮาซื้อน้ำมาฝาก
ขอบใจหลายๆเด้อ
แล้วกำลังเฮ็ดหยังอะ
อ๋อ เฮากำลังเฮ็ดการบ้านอะแต่ว่าเป็นการบ้านที่หมู่เฮาอะจ้างมา 4-5 คนเลยเด้
โอ้ มีแบบนี้พร้อมติ
อืม แม่น วิชาเนี่ยมันยาก เฮาก็เลยคิดคนละ300ไปเลย3 5ก็15เฮาก็สิได้1,500เลยเด้
สุดยอดว่ะ แต่ว่า เฮาว่าน่าสิคิดแพงได้กว่านี้นะ พวกลูกคุณหนูบ่ตั้งใจเรียน เอะอะกะจ้าง ต้องเอาให้เข็ด
บ่ดอกเฮาอ่ะ เก็บแพงอ่ะเดี๋ยวลูกค้าสิหายเบิดเฮาเอาแบบ พออยู่พอกินก็พอแล้วล่ะ
เออแม่น เฮามีงานมานำเสนอ ครีมปีศาจจัมโบ้สกิน เป็นครีมที่เฮาใช้อยู่พอดี แล้วบังเอิญเฮาเห็นเพิ่นกำลังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอะ ลองเอาไปขายเบิ่งบ่
น่าสนใจนะ ครีมอิหยังเกาะ
ครีมปีศาจ
ครีมปีศาจแล้วมันใส่ดีอีหลีอยู่ติ
ก็ใช้ดีอีหลีแหล้วเนาะ เฮาใช้มาปีหนึ่งแล้ว ตัวบ่ฮู้อีหลีวะที่หน้าเฮาขาวอมชมพูแบบนี้ก็ญ้อนครีมตัวนี้ล่ะแต่ก่อนเฮาละดำคือหยังนี่
ถ้ามันใส่ดีอีหลีนะก็คงสิขายดีอยู่ดอก แต่ว่า เฮาอะต้องลองใส่ก่อน ถึงสิได้รีวิวได้
อืม
นิทานตอนหนึ่งมีความทุกข์มืดมนสับสนไม่มีตัวตนฝ่าพายุลมฝน โดดเดี่ยวเดียวได้แบกความทุกข์ทน ทุกข์อยู่ไม่
ป๊าดรถใหม่งามเนาะ
รถมือสองอ่ะ เฮาซื้อมาไว้ตอนขับไปเรียน ช่วงนี้นะแดดมันร้อนบักคักเลย เออเฮาต้องขอบใจโตหลายๆเด้อที่แนะนำให้เฮาขายครีมปีศาจจัมโบสกิน เฮาเลยมีเงินมาเก็บซื้อรถคันนี้นี่ล่ะ
ก็คือจั่งที่เฮาว่านั่นแหละว่าคนขยันน่ะบ่มีวันอดตายดอก แล้วตอนเนี้ยตัวก็มีเงินใช้จ่ายอย่างสบายแล้วและอีกบ่ดนน่ะก็คงสิเรียนจบได้ปริญญาอย่างที่ตั้งใจไว้ เฮาดีใจนำโตอีหลี
ก็ว่าเฮามีโตไงเฮาเลยมีซุมื้อนี้ ถ้าเฮาบ่มีโตนะเฮาคงถอดใจเซาเรียนในมื้อที่เฮามีปัญหาแล้วล่ะในความโศกร้ายอ่ะ ก็ยังมีความโศกดีนั่นก็คือโตไง <laughs> เฮาขอบใจโตหลายๆเด้อ
แล้ว ถ้ามื้อหนึ่งเรียนจบไปอะ โตสิลืมเฮาบ่
เฮ้ยเฮาบ่มีทางลืมโตดอก โตไปไสอ่ะเฮาก็สิตามไปอยู่นั่น เพราะเฮาอ่ะบ่เคยคิดสิจากโตไปไสเลยไง
โตคือว่าจั่งซั้น โตบ่คิดว่าเฮาสิมีเมียติ
เฮาบ่ให้โตมีเมียดอกโตอ่ะต้องอยู่เป็นโสดกับเฮาตลอดไปเด้ ถ้าโตอยากมีเมียนะ เดี๋ยวเฮาอ่ะเป็นเมียโตให้ก็ได้ โอเคบ่ <laughs>
แม่น
แม่ แม่มาได้จังใดนี่
แม่ก็ ตั้งใจมาหาบักลานั่นล่ะ แม่คิดฮอด
นี่แม่โตที่โตเคยเล่าสู่ฟังติ
อืม นี่ละ
แม่ครับสวัสดีครับ
จ้าลูก บักลานี่คงสิเป็นหมู่ของแม่นแม่นบ่ลูก หล่อคือกันเลยเนาะ หูบ่ว่าแม่นน่ะเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่เลยเด้ กว่าสิมีมื้อนี้ได้น่ะ แม่ต้องลำบากทำงานหาเงินส่งลูกเรียนจนว่าเรียนสูงปานเนี่ย แต่ว่าเห็นลูกไปได้ไกลน่ะแม่ก็ภูมิใจ
แม่ แม่เศร้าเว้าเถอะ แม่มานี่แม่ต้องการอีหยังฮะ
แม่น คือเว้ากับแม่แบบนั้นลูก แม่ก็แค่คิดฮอด แม่ได้ยินข่าวว่า แม่นออกรถคันใหม่ แม่ก็เลยมาแสดงความยินดีก็แค่นั้น
และที่ผ่านมาแม่ไปอยู่ไสมา
แม่นแม่ก็คิดฮอดตลอดนั่นล่ะแต่ว่าโทรศัพท์แม่น่ะมันพังมามื้อเนี่ยแม่ก็ว่า สิมาขอเงินแม่นไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เฮาสิได้ติดต่อกันได้สะดวกดีบ่ลูก เออ แล้ว อีกอย่างหนึ่ง แม่ก็เป็นหนี้อยู่4-5 หมื่น แม่นไปใส่หนี้ให้แม่แน่ลูก แม่รำคาญน่ะมัน มาทวงหนี้แม่ทุกมื้อเลย
ฟันไปโหลด แม่ลืมแล้วติว่าแม่เคยเฮ็ดอหย่างกับแม่นไว้แน่แต่แม่น่ะจำได้สุอย่าง
เฮ้ยแม่นใจเย็นก่อนค่อยเว้าค่อยจา
เย็นบ่ได้แล้วน็อตคนแบบเนี่ยบ่เคยคิดสิสนใจลูกตอนมือลูกลำบากดอกแต่พ่อหูลูกมีเงินเก็บอะนะ ก็ทำเป็นมาขอนั่นขอนี่ถ้าเป็นมาเว้าดีนำ คิดถึงแต่ความสุขของเจ้าของเห็นแก่โต
บักแม่น มึงเว้าแบบเนี่ยมึงสิเนรคุณกูติกูเป็นแม่มึงเด้ กูคลอดมึงมาน่ะด้วยความยากลำบากมึงได้ตอบแทนกูไป
และแม่ต้องตอบแทนซ้ำใดมันถึงสิพ่อ
บุญคุณของกูน่ะ มึงตอบแทนบ่มีวันพอ กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่อ่ะมึงหูบ่ ว่ากูเมื่อยซ้ำใด
เลี้ยงมาแบบโบดอดอยากๆนะติยังนับว่าเป็นบุญคุณเลย แล้วก็จะคิดสิมาทวงบุญคุณกับแม่นำ เพราะถ้าแม่สิตอบแทนนะ แม่สิตอบแทนด้วยใจของแม่เองแต่มือเนี่ย แม่นบ่มีความรู้สึกอยากสิเป็นลูกของแม่เลย
บักแม่น
ผมว่าที่แม่นเว้ามันก็ถูกเด้ครับ คำว่าแม่มันบ่แม่นแค่คลอดลูกออกมาแล้วก็จบ แต่มันคือการดูแลฟูมฟัก ให้ลูกมีคุณภาพชีวิตที่ดี แม่ฮู้บ่ว่าการที่เด็กน้อยคนหนึ่งอะต้องเข้ามาต่อสู้คนเดียวในเมืองอะมันลำบากส่ำใด ผมว่า แม่บ่มีสิทธิ์มาทวงบุญคุณกับแมนดอกครับ
มึงหุบปากไปเลย มึงน่ะบ่เกี่ยว นี่มันเรื่องของคนในครอบครัว
คนในครอบครัวติ ที่ผ่านมา แม่เคยเห็นแม่เป็นคนในครอบครัวอยู่ติ ตั้งแต่แม่มีลูก มีผัวใหม่ แม่เป็นตัวอย่างในชีวิตของแม่ ตั้งแต่มื้อที่ยายตายไป แม่ก็บ่เคยได้รับความอบอุ่นจากแม่เลย แม่ขอร้องละปล่อยแม่นไปซะ อย่ามาจองล้างจองผลาญแม่นอีกเลย ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตดีกว่า ส่วนเรื่องเงิน ถ้าแม่อยากได้ แม่สิโอนให้100,000แม่สิเอาไปเฮ็ดอีหยังแม่ก็เอาไปเลย แต่ต่อไปเนี่ย แม่ขอร้องเลยเด้อแม่อย่ามายุ่งกับแม่อีก ปะน็อตเข้าไปกันดีกว่า
อย่างหน่อย ก็ได้ตั้ง100,000แล้ววะ คุ้มค่าที่ดันด้นมาหามันฮอดมหาลัย แต่ว่า สิเอาเงินไปซื้ออีหยังดีนะ <laughs> โอ๊ย